วันนี้จะมาสอนทำประตู อย่างแรก เสกอะไรก็ได้ออกมาเป็นตั้ง กดตรงนี้ด้วย ขั้นแรกกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ลบด้วย โอเค เสร็จแล้วดู ไอ ดี นะครับผม ผมเป็นศูนย์ ไอ ดี ตรงนี้ ตรงนี้ เสร็จแล้วกดตรงนี้ เสร็จแล้วกดตรงนี้
ทำไมทำอย่างเงี้ย
กดตรงทูตนะครับ กดตรงทูต
ไม่อยากจะนั่งเลย
กดตรงทูต แล้วกดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา
โค้งอย่างโค้งฝ่าย โค้งทำไงให้แม่
แล้วก็เลื่อนลงมา กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้
ตัวเป็นสัตว์
แล้วก็กดตรงนี้
แม่ ไปขับตัวมันเลยเดี๋ยวที่หัวของคน
ผมไม่ดีศูนย์ก็ใส่แล้ว อันนี้ผมปรับให้เป็นอันนี้นะปรับให้เป็น Y
เขาไปพักคนเอ้ยเห็นหนังมันจะให้ที่พ่อก่อน
อันนี้ปรับความเร็ว อันนี้ปรับความเร็ว
แล้วก็เรื่องยัง
สี่เหลี่ยมคือปรับ ว่าองศาจะเป็นแบบไหน แล้วอันนี้คือ วงกลมอันนี้คือปรับความเร็ว โอเค Y ใช่ไหมก็ ศูนย์จุดห้า ดูอันนี้ คุณไม่ต้องใส่ตามผม Y นี่ก็ ศูนย์จุดห้า เฮ้ย ศูนย์จุดห้า ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ก็ใส่ไป เสร็จแล้วลากขึ้น สามจุดสอง ดูตรงไหนก็ดูเหมือนเดิมเลยครับ แล้วเลขที่ใส่มันต้องใส่ตรง B นะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ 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 อ่า เสร็จแล้วก็เสกเลย กดยิงเพื่อเสก กดอันนี้นะครับ กดอันนี้ เสร็จแล้วกดเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา แล้วก็กดตรง กดตรงนี้นะครับ กดกดตรงนี้ กดตรงนี้ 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 ตรงที่มี W นะครับ เชื่อม เอาคุณอย่าลืมเสกปุ่มด้วย ลืมเสกอันนี้ด้วย เสกอันนี้ด้วย เสกอันนี้ก่อนนะครับ ค่อยทำอันนี้ ค่อยอันนี้ อ่ะ เสกไป สองอัน เอาวันเดียวก็ได้ เสร็จแล้วกดนั้นที่ผมบอกไป ก็เชื่อม เสร็จแล้วมาดูผลลัพธ์กัน กดปุ่มสองครั้ง อ่า ได้แล้ว แค่นี้นะครับ แค่นี้